โอ้ อันนี้คือสะพานอุดมทรัพย์ โอ้โห
นี่จะต้องสาวิ
มิวมิวมิว หน่วย
สลิงทุกคนสลิงสาวิมันจะตกจะไปตรงเอียงเอียง
จับมิวด้วย คุณ อันนี้คือสะพานอะไร โอ้
เห็นสลิงไหมนี่แล้วนะคูมันจะตก
สลิง สะพานแขวน โอ้โห อืม บรรยากาศโดยรอบดูสิ เด็กๆ โอ้โห สวยมากเลย
อันนี้น่าจะเป็นไฟนะเนี่ย
อย่าไปจับนะครับ
นะครูมันจะตกจะไปอยู่เฉียด
เออ โอ้ ดูน้ำสิ มันจะถล่มลงไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเอารองเท้ามาไป
ไปะ มาแล้ว โอ้ย สะพานน่ากลัวจังเลย
เอารองเท้ามา
ใหญ่สวยมาก วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ โอ้ วิ่งแล้ว